เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้เป็น Toyota Corona นะครับรูปทรงสวยงาม ฝากระโปรงเป็น Kevlar ครับเป็นสติกเกอร์ Kevlar นะครับถ้าไม่ชอบก็ลอกออกกันได้นะครับ สีสันโดยรวมแล้วยังสวยครับกับราคา 37,000 บาทเท่านั้นเองดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนครับราคานี้ กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายหายห่วงครับขนข้าวขนของก็ใส่ได้โอเคอยู่นะครับไปตลาดนัดไม่ต้องหอบกันพะรุงพะรังครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ เครื่องดีแอร์เย็นภาษี 66 นะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบเลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยๆถูกๆอย่างนี้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตัวรถยังสภาพดีอยู่เลยครับแผงประตูยังสวยเหมือนใหม่ ไฟส่องสว่างที่แผงประตูยังติดครับ เบาะผ้าสภาพดีไม่ขาดเกียร์ธรรมดา หางยางอะไหล่เรียบๆครับไม่มีรอยชน เครื่องก็ตามนี้เลยครับเดิมๆสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ